สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ผลพลอยได้จากการมาเที่ยวทะเลนี่นะครับ นอกจากจะเป็นเปลือกหอยซึ่งคุณสามารถนำไปประดิษฐ์ของสวยๆงามๆแล้วนะครับ ยังมีอะไรต่อมีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวที่คุณสามารถนำไปประดิษฐ์ได้อีกนะครับ วันนี้นะครับรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพก็จะแนะนำวิธีการง่ายๆซึ่งคุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเองอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นอะไรก็ลองติดตามชมดูสิครับ
ลูกสนทะเลที่ทิ้งเกะกะเรียงรายอยู่ตามพื้นเหล่านี้นะคะช่างไม่มีใครสนใจมันซะเลย ถ้าหากว่ามีมากก็จะกลายเป็นความสกปรกไปเสียอีก มาช่วยกันรักษาความสะอาดโดยการเก็บเอาลูกสนทะเลมาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์กันดีกว่านะคะ รับรองว่าสวยไม่แพ้ที่เราจะต้องเสียเงินซื้อทีเดียวแหละค่ะ เมื่อเก็บมาเยอะแยะแล้วก็นำมาล้างให้สะอาด ตากให้แห้ง คัดเอาลูกสวยๆนะคะมาพ่นสีขาวรองพื้นเสียก่อน เมื่อแห้งแล้วก็พ่นทับด้วยสีอื่นๆตามต้องการ จากนั้นก็เริ่มทำก้าน โดยจะใช้ลวดหรือทางมะพร้าวตัดให้ยาวพอประมาณนะคะ พันรอบด้วยกระดาษสีเขียว ติดใบที่ทำด้วยกระดาษสีเดียวกัน ทำหลายๆก้านนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาประกอบเข้ากับดอก จัดลงในตะกร้าใบเล็กๆ จะตั้งโต๊ะหรือว่าจะแขวนกับผนังก็จะดูเก๋ไก๋เช่นเดียวกันล่ะค่ะ
การนำเศษวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามจุดๆนี้ไป ติดตามชมรายการเราไปเรื่อยๆสิครับ เราจะนำสิ่งละอันพันละน้อยซึ่งเป็นประโยชน์ และคุณสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวเองด้วย พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ